พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับ เวลาที่เราคิดถึงเหตุผลในการที่เราควรจะบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะครับผมเชื่อว่ามีเป็นร้อยพันเหตุผลนะครับแต่ละเหตุผลก็จะมี แง่มุมมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ไม่ว่าเหตุผลนั้นจะเป็นเหตุผลด้วยอะไรผมเชื่อว่าการที่เรางดรับประทานหรือบริโภคเนื้อสัตว์เป็นครั้งคราวเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นโภชนาการที่ดีครับเพราะว่าเราได้ทานอาหารที่หลากหลายขึ้นนะครับและพลพรรคนักปรุงในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะปรุงเมนูมังสวิรัติกันครับซึ่งเมนูมังสวิรัติในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงแน่นอนครับว่าจะต้องมีความสร้างสรรค์ซ่อนอยู่อย่างแน่นอนเมนูจะเป็นอะไรบ้างเข้าไปพบกับเมนูโมเดิร์นมังสวิรัติในครัวพลพรรคนักปรุงเลยครับเมนูแรกของเรานะครับเราจะทำสลัดครับสลัดตัวนี้เป็นสลัดที่รับประทานแล้วชื่นใจเนื่องจากว่ามีผลไม้อยู่ในนั้นด้วยครับผมจะทำสลัดส้มแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ส่วนประกอบหลักก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวส้มนะฮะ จุกด้านบนจุกด้านล่าง ใช้มีดนะฮะคมๆหั่นลงไปนะครับอย่ากินเนื้อเยอะนะครับลักษณะนี้ครับ ผมหั่นครึ่งเลย นะครับ แล้วก็ตัดเป็นก้อนๆครับใหญ่ๆลักษณะนี้ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะครับจากนั้นนะครับเราใช้หอมแดงนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในส้มครับ ผมโรยเกลือลงไปเล็กน้อยฮะแล้วเราก็เคล้า ส้มเขาก็จะคลายน้ำออกมานะครับในขณะเดียวกันตัวหอมแดงเนี่ยก็จะคลายความขมเวลาที่เจอกับน้ำส้มครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำสลัดแบบง่ายๆครับมะนาวนะครับ ปรุงรสนะครับเกลือพริกไทยเล็กน้อยก็พอนะฮะตัดรสนิดนึงครับผมใส่พริกป่นครับไม่ต้องเยอะครับผักชีนะครับ สับหยาบๆครับแล้วผลก็ใส่ลงไปในน้ำมะนาวครับน้ำมันรำข้าวครับ หลายๆคนอยากจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะฮะไม่ว่ากันเอาละ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับพักไว้ครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะกอกครับวันนี้เราจะใส่มะกอกดำครับจริงๆแล้วมะกอกเขียวกับมะกอกดำเนี่ยพันธุ์เดียวกันครับมันขึ้นอยู่กับช่วงของการเก็บเกี่ยวครับปกติแล้ว เวลาที่เขาจะทานมะกอกกันนะครับเขาจะทานได้ตั้งแต่ตอนที่ผลเป็นสีเขียวจนผลเนี่ยเป็นสีเข้มเป็นสีดำแล้วแต่ว่าจะเก็บช่วงไหนมารับประทานนะครับมะกอกเนี่ย จะเป็นเรียกว่าอะไรครับเป็นผลผลิตของทางด้านเมดิเตอร์เรเนียนนะครับดังนั้นจึงมีอยู่ในอาหารทางเมดิเตอร์เรเนียนค่อนข้างเยอะสูตรนี้เป็นสูตรสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนดังนั้นก็ พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะใช้ทั้งหมดประมาณ15 เม็ดแล้วกันนะครับ เทน้ำออกเล็กน้อยหั่นครึ่งก็ได้นะครับผมเขาก็จะได้โดนน้ำสลัดเคลือบทั่วๆผมเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มีเนื้อสัมผัสหลายๆอย่างนะครับใส่ถั่วลงไปฮะ อันนี้เป็นถั่วพีแคนนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีถั่วอะไรก็ได้นะครับสับหยาบๆแล้วกันครับผม ต้นอ่อนทานตะวันนะครับเราก็ใส่ลงไปเล็กน้อยฮะ น้ำสลัดครับที่เราผสมไว้ผมอาจจะใส่ใบสะระแหน่ลงไปเล็กน้อยนะครับจัดใส่จานสวยๆก็เสร็จแล้วครับ สำหรับอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเขาจะชอบใส่ชีสเฟตต้านะครับพลใช้เฟตต้าชีสแบบนุ่มๆนะครับบิโรยลงไปด้วยเล็กน้อยครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกของเราในวันนี้นะครับเบาๆแล้วก็เป็นอาหารสไตล์มังสวิรัติด้วยสลัดส้มแบบเมดิเตอร์เรเนียนครับ เมนูนี้นะครับเราจะมาทำรัตทุยนะครับรัตทุยก็เป็นสตูผักสไตล์ฝรั่งเศสนะครับเขาก็เอาผักที่หาง่ายๆนะครับมาตุ๋นให้เป็นสตูจะทานบนขนมปังจะราดหน้าพาสต้าจะทานกับข้าวเลยทุกอย่างได้หมดเลยรัตทุยฟักทองของเราจะเสิร์ฟพร้อมกับคูสคูสครับก่อนอื่นเรามาเริ่มที่รัตทุยก่อนแล้วกันเพราะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะหม้อเป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำรัตทุยนะครับผมใช้หม้อที่มี ผิวเป็นสเตนเลสนะครับแล้วก็มีโครงสร้างหนาหลายชั้นกระจายความร้อนได้ดีดังนั้นเนี่ยจะทำให้ผักของเราสุกทั่วถึงกันนะครับระหว่างนี้เราเริ่มต้นจากหอมใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ ผลซอยกระเทียมไว้เผื่อเลยนะครับ ยี่หร่าเอาไปคั่วนะฮะลูกผักชีครับ หอมนี่เราค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเบื่อหม้อของเราหนาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าหอมเราจะไหม้คนใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเกลือก็จะช่วยให้ผักเนี่ยนุ่มเร็วครับกระเทียมครับผม แล้วก็ยกครกครับใส่ลงไปเลย ต่อด้วยมะเขือม่วงนะครับหั่นเป็นชิ้นใกล้เคียงกันนะครับ ใส่ลงไปเลยเวลาใส่ผักลงไปแต่ละอย่างนะครับผมจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยฮะเพราะว่าเกลือจะช่วยดูดน้ำนะครับจะทำให้ผักนุ่มเร็วต่อมานะครับก็จะเป็นฟักทองแล้วนะฮะปอกผิวนะครับ ใส่ฟักทองตามลงไปเลยครับ เช่นเดียวกันครับเกลือเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีซูกินี่นะครับใส่ตามลงไปนะครับ เกลือครับ พริกหวานครับ เกลือครับผมเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศบดลงไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับเราจะผัดผักเล็กน้อยก่อนครับ มะเขือเทศครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แล้วคนให้เขาเข้ากันดีนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำเพิ่มนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากผักเนี่ยจะออกมาอีกนะครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเกลี่ยหน้าให้เรียบๆดีๆนะครับแล้วคนเป็นระยะนะครับในช่วงนี้ปิดฝาครับผมแล้วก็ลดความร้อนลงนะฮะให้เป็นความร้อนต่ำเราจะสตูราตาตุยของเราเนี่ยนะครับเป็นเวลา 40 นาทีครับมาทำคูสคูสนะฮะ หม้อนะครับใส่น้ำสต๊อกผักลงไปครับนำไปตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะฮะคูสคูสคืออะไรครับคุณผู้ชมจินตนาการง่ายๆแล้วกันนะฮะคูสคูสเขาจะเหมือนกับเส้นพาสต้าแต่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับดังนั้นจะสุกง่ายมากทีเดียวนะครับเราจะใช้คูสคูสนะครับทั้งหมด250 กรัม เดี๋ยวพักไว้ก่อนเราจะคอยให้ น้ำซุปของเราเดือดดีก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมสมุนไพรทั้งหลายไว้นะครับผักชีนะครับ สับให้ละเอียดครับ ตอนนี้น้ำซุปของเราเดือดแล้วนะครับผมปิดไฟเลยนะฮะแล้วก็ใส่คูสคูสลงไปครับ ปิดฝาเลยครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนครับมาเตรียมผักสมุนไพรต่อนะฮะอิตาเลียนพาสเล่นะครับคุณผู้ชมจะใช้เป็นแบบแห้งก็ได้นะครับไม่ว่ากันต้นหอมครับผม สมุนไพรของเราเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะ พักไว้3 นาทีนะครับเปิดหม้อขึ้นมานะฮะผักสมุนไพรใส่ลงไปเลยฮะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยครับใส่เนยลงไปนิดนึงครับเนยเย็นๆนี่แหละครับตั้งไฟครับเราจะเอาส้อมเนี่ยครับขูดคูสคูสนะฮะแล้วก็ให้เนยเนี่ยค่อยๆละลายลงไปผสมนะครับค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะฮะ ตักลงจานได้เลยครับอันนี้ทานกันได้หลายคนนะฮะ อ่ะ40 นาทีแล้วมาดูกันฮะ เห็นไหมครับคนไม่ได้ใส่น้ำสต๊อกหรืออะไรเพิ่มเลยนะฮะเพราะว่าน้ำจากผักจะเยอะมากเกลืออีกเล็กน้อยคนครับ สุดท้ายนะครับเพิ่มความหอมนิดนึงก็ได้นะฮะพาสเล่ครับหยาบๆพอแล้วครับไม่ต้องละเอียดมาก ปิดไฟฮะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของราตาตุยนะฮะที่มีส่วนประกอบของฟักทองด้วยครับเสิร์ฟคู่กันครับ เสร็จแล้วครับและนี่ก็คือราตาตุยฟักทองนะครับกับคูสคูสสมุนไพรครับ เบอร์เกอร์ตัวนี้นะครับมังสวิรัติแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับ พลทำรับประทานเองเป็นประจำนะฮะ ส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มรสชาติให้กับเบอร์เกอร์ตัวนี้มากทีเดียวนั่นก็คือ Caramelized Onion นะครับหรือว่าหอมผัดคาราเมลนั่นเองนะครับ Caramelized Onion เนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะครับแทบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยครับมีแค่น้ำมันเกลือเล็กน้อยพอละแต่ถ้าเบิกไม่มีเวลาเนี่ยเราอาจจะใส่น้ำตาลช่วยนะฮะเราอาจจะใส่ น้ำส้มสายชู balsamic ช่วยนะครับซอยหอมใหญ่นะครับซอยบางๆครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับผมใส่ประมาณสัก2ช้อนชาก่อนแล้วกัน เคล้าให้น้ำมันเคลือบตัวหอมใหญ่ให้ทั่วดีครับใส่เกลือเล็กน้อยนะครับเกลือก็จะช่วยให้หอมนุ่มเร็วนะครับตัวหอมคาราเมลนี่เราใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับถ้าเท่านี้ก็ประมาณสัก20นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆผัดค่อยๆคนดูเข้าไปด้วยนะครับที่เหลือในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้เบอร์เกอร์ไส้เบอร์เกอร์ก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับหอมใหญ่เช่นเดียวกันครับ เราทำไปพร้อมๆกันได้นะครับค่อยๆผัดหอมไปอย่าใช้ไฟแรงนะครับน้ำมันนะครับ1ช้อนโต๊ะอันนี้เราจะทำตัวไส้นะครับใช้หอมเหมือนกันแต่อันนี้เป็นหอมที่เราสับหยาบๆครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นนะฮะเขานุ่มใสแล้วนะครับแต่สียังไม่มานะครับเราผัดไปเรื่อยๆครับในอีกกระทะหนึ่งนะฮะหอมอันนี้เราก็ต้องให้นุ่มดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับกระเทียมครับสับครับ แครอทนะครับขูดเป็นฝอยครับวันนี้แครอทพลหัวค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นผมใช้แค่นี้ครับ100 กรัมนะครับซูกินี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ กระเทียมครับผมแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับผัดแครอทซูกินี่ของเรานะครับสักพักคุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะ น้ำจะออกมานะครับหลังจากที่น้ำออกเราก็ผัดต่อนะครับผัดให้เขาแห้งดีครับหอมคาราเมลของเราสีเริ่มมาแล้วนะครับเราต้องการสีที่เข้มกว่านี้ครับแครอทแล้วก็ซูกินี่หอมกระเทียมของผมนะครับใช้ได้แล้วครับเรายกออกจากความร้อนนะครับ แล้วก็พักให้เย็นลงครับหอมคาราเมลของเราได้ที่แล้วครับผมไม่ได้ปรุงรสด้วยน้ำตาลหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นความหวานมาจากธรรมชาติของหอมโดยแท้ๆทั้งหมดเลยครับเอาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้เบอร์เกอร์กันนะครับสำหรับตัวไส้เบอร์เกอร์เนี่ยนอกจากผักที่ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ยผมจะเอา ขนมปังเนี่ยนะครับไปป่นโดยใช้ขนมปังเบอร์เกอร์เนี่ยแหละครับใช้ทั้งหมด1คู่นะครับถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าขนมปังเบอร์เกอร์ที่พลใช้เนี่ยนอกจากสดใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวขนมปังของเขา ยังมีงาติดมาด้วยนะครับทำให้เราได้ความหอมจากงาได้เนื้อสัมผัสที่เพิ่มขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับความสดใหม่ทำให้ ได้รสชาติที่ดีกว่าแน่นอนนะครับใส่ขนมปังลงไปป่นนะครับ แทนที่เราจะต้องซื้อขนมปัง2ชนิดใช่ไหมครับเราก็ใช้ขนมปังเบอร์เกอร์เลยครับ ใส่โถผสมครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้นะฮะเป็นถั่วลูกไก่หรือว่าชิคพีนะครับผมใช้แบบกระป๋องนะฮะ เนื่องจากว่า ประหยัดเวลาเราไม่ต้องมาต้มเองให้เสียเวลา บดครับ ผมจะใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปผสมด้วยเลยนะครับมี peanut butter ครับผมแล้วก็มีน้ำพริกแกงกะหรี่ครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะใช้ไข่ครับไข่เนี่ยเราจะใช้แต่ไข่แดงครับไข่ขาวเราแยกไว้เก็บไว้ทำขนมก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนสมัยนี้ที่ รักสุขภาพนะครับบางทีก็อาจจะทำ ออมเล็ตแต่ใช้ไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับบดทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับเราใส่ลงไปผสมด้วยกันทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีผักชีนะครับใช้แต่ใบครับ ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนประกอบของผักที่เราพักไว้ลงไปครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับส่วนประกอบตรงนี้ทั้งหมดนะฮะผมจะแบ่งเป็น4ส่วนด้วยกันนะครับปั้นให้เป็นก้อนเท่าๆกันครับ นำไปแช่เย็นก่อนนะครับสักประมาณ10นาทีก็พอครับกลับมาที่ขนมปังต่อนะครับขนมปัง4คู่ของเราเราต้องมาทาเนยครับเนยก็เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับ นำลงไปจี่ครับ เรามือจับด้านบนนะครับถ้าด้านบนร้อนแล้วใช้ได้แล้วครับ กระทะใบเดิมนะครับ ครั้งนี้เราใช้น้ำมันนะฮะเล็กน้อย ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่แรงมากเกินไปครับ เราก็เอาเบอร์เกอร์ของเรานะครับลงมาจี่ให้กลิ่นหอมแล้วก็สุกดีนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวพลก็เตรียมประกอบเลยนะครับมายองเนสเล็กน้อยนะครับ พอสีสวยดีแล้วนะครับเราก็พลิกด้านเบอร์เกอร์ของเราครับตกแล้วด้านหนึ่งนะฮะก็ประมาณสัก2นาทีครับ เรียบร้อยดีแล้วนะครับก็นำมาวางบนผักของเราเลยครับหลังจากที่เขาโดนความร้อนนะครับก็จะเซตตัวขึ้นนะฮะเพราะว่ามีส่วนประกอบของไข่มะเขือเทศครับ แล้วก็หอมคาราเมลนะครับที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับเสิร์ฟเบอร์เกอร์ของเรานะฮะ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของเบอร์เกอร์นะครับทานแล้วรู้สึกดีจังเลยครับไม่เบียดเบียนสัตว์โลกด้วยนะครับและนี่ก็คือเบอร์เกอร์ผักรวมผงกะหรี่ครับ เมนูสุดท้ายเป็นชีสเค้กนะครับมังสวิรัติแน่นอนนะครับเราจะทำชีสเค้กที่มีรสชาติของ dulce de leche นะครับคืออะไรต้องบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าเผื่อคิดถึง banoffee pie นะครับมันจะมีส่วนประกอบหนึ่งที่เป็นเหมือนนมข้นหวานรสคาราเมลก็คือเจ้าตัวนั้นแหละครับตัวนี้นะครับทำจากอะไรครับทำจากนมข้นหวานไม่มีส่วนประกอบอย่างอื่นอีกแล้วนะครับแล้วก็ทำง่ายๆครับคุณผู้ชมซื้อนมข้นหวานมาทั้งกระป๋องฉีกฉลากทิ้งนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อต้มน้ำนะฮะให้น้ำสูงเกินหม้อหลังจากนั้นเนี่ยเราต้มใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงนะครับตัวนมข้นหวานเราเวลาเปิดกระป๋องมาก็จะกลายเป็นเหมือนคาราเมลพุดดิ้งครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวฐานชีสเค้กกันก่อนนะครับผมใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับใช้200องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ Digestive Biscuit นะครับ ใส่เนยละลายลงไปนะครับขยำนะฮะให้เนยกับเจ้าบิสกิตเนี่ยครับเข้ากันดีครับเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เทใส่ฐานครับผมใช้ก้นแก้วนะครับดันฐานชีสเค้กให้เรียบๆแล้วก็เท่ากันดีนะครับ นำเข้าอบครับไฟ 200 องศาเซลเซียสนะครับอบเป็นเวลา 3 นาทีครับผม ต่อมานะฮะเราก็มาดูในส่วนของตัวครีมชีสครับครีมชีสปกติแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงกับหน้าตานะครับจริงๆแล้วไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับคุณผู้ชมแค่เอาออกมาพักที่อุณหภูมิห้องนะครับใส่ลงในโถผสมครับ แล้วก็น้ำตาลครับ65 กรัมครับ เอาละตีให้เนียนดีนะครับใส่ไข่ลงไปนะครับ2 ฟองครับ เราต้องปาดด้านข้างตลอดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยส่วนผสมจะไม่เข้ากันดี เวลาที่เราตีขอให้ใช้ speed ต่ำนะครับแป้งข้าวโพดครับ ระหว่างที่ตีไปนะครับ Digestive Biscuit ของเรา 3 นาทีแล้วนำออกมาพักนะครับขนาดเดียวกันนะครับลดความร้อนลงมาฮะที่ 150 ครับตีต่อครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับต่อมาตัวพระเอกของเรานะฮะนมข้นหวานนะฮะที่กลายเป็นมีสีคาราเมล เราใช้ 300 กรัมครับนอกจากความหวานของดุนเช่นะครับผมก็จะใส่กลิ่นวานิลานะฮะซึ่งวานิลาที่เราใช้เนี่ยเป็น pure vanilla extract นะครับแค่เปิดมาแล้วเอาใกล้ๆหน้าเนี่ยนะฮะก็หอมแล้วนะครับใส่ลงไปแค่เล็กน้อยก็พอครับเนื่องจากว่าวานิลาที่เป็นวานิลาแท้ๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะเลยครับ นำมาตีนะครับให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับ นำมาใส่ในพิมพ์ครับผม แล้วก็นำเข้าอบนะครับที่ 150 องศาไฟที่เราลดลงมาจากเมื่อกี้นะครับเป็นเวลา 25 นาทีครับระหว่างที่ตัวชีสเค้กอยู่ในตู้นะครับเดี๋ยวหน้าด้านบนเนี่ยนะฮะผมจะทำเป็น sour cream นะครับครีมเปรี้ยวใช้ครีมเปรี้ยวแล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกเล็กน้อยครับคนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ชีสเค้กของเราถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะยังไม่ได้สุกดีนะครับเราจะเอา sour cream ครับราดลงไปครับ เบาๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ปาดเล็กน้อยครับ หลังจากนี้นะครับเราก็นำเข้าอบอีก5 นาทีครับ พอครบ 5 นาที คุณผู้ชมอย่าเพิ่งนำออกจากเตาอบนะครับ เราทิ้งไว้ในเตาอบเลยครับ ทิ้งจนชีสเค้กเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ และหลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นต่ออีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ระหว่างที่เราคอย เค้กของเรานะครับกำลังจะเย็นดีแล้วครับ น้ำตาลครับ เดี๋ยวผมจะตกแต่งด้วยคาราเมลง่ายๆครับ ถ้าไม่ชอบอะไรหวานๆไม่ต้องก็ได้ครับ ส่วนตัวเจ้าดูเช่ที่เหลือนะครับ ผมอาจจะ ใส่น้ำร้อนลงไปหน่อย ไหลแล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วพอแล้วนะครับ น้ำตาลเริ่มเปลี่ยนสีเป็นคาราเมลอ่อนๆแล้วนะครับ นะครับ ผมไม่ทำเข้มมากนะฮะ สีอ่อนๆพอแล้วครับ แล้วเราก็พักไว้นะครับ เดี๋ยวพอทอฟฟี่ของเราเย็นตัวลงนะครับ เขาก็จะเซตตัวดีครับ เค้กของผมเย็นแล้วนะฮะ ผมใช้มีดช่วยนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะเสิร์ฟเราก็ตัดเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการเลยครับ น้ำตาลของเรานะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาสวยงามไหมครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของชีสเค้กที่มีกลิ่นอายของบานอฟฟี่อยู่นะครับ และนี่ก็คือชีสเค้กที่มีชื่อว่าชีสเค้กดูเช่เดเลเช่กับแผ่นทอฟฟี่ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ โภชนาการอาหารที่ดีที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เราไม่ควรจะทานอะไรที่ซ้ำๆนะครับ ควรจะเปลี่ยนอาหารอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ที่สำคัญนะครับ เลือกทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้น วันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมพลพรรคนักปรุงครับ และถ้าเกิดแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการของเราสามารถกด Subscribe รายการพลพรรคนักปรุงได้ตรงนี้เลยครับ